พี่มดมาตรวจรถกันวันนี้ย้อมสีผมต้อนรับสงกรานต์อย่างเงี้ยพี่มด <laughs> นี่เป็นไงล้อแม็กไหนบอกตอนแรกจะเอาสีขาว
ต้อง ก็พี่บอยส่งสีแดงไปเสร็จปุ๊บใช่เขาเอาสีแดงให้ไม่ใช่เหรอก็เลยถาม
ก็เลยติดใจสีแดง
เขาก็เลยบอกเขาใส่แดงก็ได้เดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้เดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้เลย
เพราะผิงบอกผิงโทรมาบอกว่าเอ้ยพี่มดเอาสีแดงบอกอ้าวก็ตอนแรกจะเอาสีขาวไม่เป็นไรถ้าพี่มดเอาสีแดงก็ไปเปลี่ยนเลย
เขาก็เปลี่ยน อืม ใช่เขาก็เปลี่ยนให้เลย
พอดีไม่มีของผมก็เลยว่าต้องได้วันนี้ถ้าไม่งั้นผมตายแน่พรุ่งนี้พี่มด ฆ่าผมแน่เขาเลยเปลี่ยนให้แล้วตอนเย็นมาส่งประมาณเท่าไหร่นะ6
มาแล้ว มาแล้ว
โมงทุ่มอะนะกว่าจะมาเนี่ยก็เปลี่ยนให้แล้วเนี่ยเดิมเลยเห็นปะ
อืม
เดิมมากแล้วก็รางน้ำซ้ายขวาก็เดิมเบาะแถว3เนี่ยเขาไม่เคยนั่ง
อืม
เบาะแถว 2ก็ไม่เคยนั่งแค่วางของนั่งแค่2คนนั่นนะมีอะไรตรงไหนต้องแก้ไขไหมคันนี้เดิมเลยเดิมมากแล้วก็มือเดียวป้ายแดงอย่างที่เห็นตามคลิปเลยพี่มดเห็นคนแรกแล้วก็แบบโอนเงินเลย
อืม อืมใช่ โอนเงิน
กระเป๋าตังค์สั่นทันทีนี่คันที่2อะนะพี่มดเนี่ยแล้วสรุปคันนั้นจะเอาไง turn หรือว่าจะเก็บไปใช้ turn ใช่ไหมเดี๋ยวรีวิวให้น้องเลยนะ
ขายเชิญค่ะ ใช่ ได้ค่ะ
คันนั้นก็ขับดีใช่ป่ะ
ดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนเก็บไว้ก่อน
มันแต่มันไม่พอประชากรนั่งเฉยๆใช่ค่ะ
อ๋อมันเป็น HRV ใช่ไหมคันนี้มาเปลี่ยนเป็น Fortuner คันนี้น่าจะจบแล้วแหละ
ใช่ น่าจะจบ
เพราะตอนแรกพี่มดมาดูตอนแรกก็จะเอา7ที่นั่งเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ใจร้อน
แต่ใจร้อนก็คือเอาไปใช้ก่อน
ก็เลยเอา HRV ไปใช้ก่อน
ใช่แล้วทีนี้
ทำงานอะไรเนี่ยโอ้โหซื้อรถเงินสด2คันนี่คันที่ 2แล้วเนี่ยสุดยอดเลย
แล้ว แล้วทีนี้มันไม่พอนั่งไงพี่บอยคือคนมันเยอะอ่ะเราก็เลย พอเห็นปุ๊บเห็นของพี่บอยวันนั้นรีวิวแป๊บเดียวเราก็คุยเลยว่าขอจอง
ไม่ได้พี่บอยรอแป๊บนึงพี่บอยรอแป๊บนึงเดี๋ยวตอนเย็นไปฝากให้เป็นเงินสดเราก็นึกว่าจะฝากแบบ5,000 10,000โอ้โหโอนมาเต็มเลยเรียบร้อย
จัดเต็มไปเลยค่ะ
บอกพี่บอยจะได้ปิดจองไปเลยนะไม่ลำบากใจอะไรอย่างนี้เดี๋ยวบอยพาดู
ใช่ ค่ะ
body ด้านหน้าคันนี้ฝาหลังไฟฟ้าแล้วนะเบาะไฟฟ้าด้วยดิสเบรก4ล้อด้วยแล้วกุญแจครบ2ดอกภาษีก็69แล้วต่อให้เรียบร้อยแล้วนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่ดู
อืม
ใสมากนะพี่มดถ้าเอาขี่เข้าศูนย์ได้เลยนะครับไปเช็คเลยบอกพี่ ปี17เนี่ยมีรถรุ่นปี17ที่สวยกว่าหนูไหมบอกงี้เลยนะพี่สวยสุดในรุ่นแน่นอน confirm เลยดูน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะเลยนะครับรอย
เลย
arc ห้างมันยังอยู่เลยพี่มดดูดิ
รอยมาร์กยังอยู่เต็มเหมือนเดิม
ยังอยู่เลยแล้วมัน mark เดิมจากห้างด้วยไปถามก็เลยไม่มีการเยิ้มเลยหม้อน้ำเดิมคือคุณลุงคุณป้าเขาไม่ได้ขับเลยดีกว่า
หนูว่าลองขับแล้วพี่แอร์เย็นมากแล้วก็แบบเครื่องนิ่มก็โอเคแล้วค่ะ
พี่มดมาดูแทบทุกอาทิตย์อะ
ใช่
เหมือนกับแบบเล็งอยู่แล้วก็ไม่ยอมไปไหนด้วยนะขอบคุณมากนะพี่น่ารักมากๆเลยยังแบบ
<laughs> ต้องร้านพี่บอยพี่
รออยู่
ใช่
ดูมาประมาณกี่เดือนแล้วนะ
โหหนูซื้อคันนั้นไปได้กี่เดือนเองไม่กี่เดือนเอง
4 เดือนได้ไหม
ได้ประมาณนั้นแหละพี่ 4-5 เดือน
4-5เดือนได้ไหม ก็มาแทบจะทุกอาทิตย์อะมาก็ซื้อของมาฝากบ้างอะไรบ้างแล้วก็มาลองขับคันนู้นคันนี้
ใช่มาเกือบทุกเดือนเลย ใช่
ไม่โดน
ไม่โดน
กะว่าปีป่าว่าคันนี้จะเปลี่ยนให้จบแล้วไงก็เลยเลือกแบบพิถีพิถันหน่อย
ใช่
ไปมาก็เลยมาเจอคันนี้โอ้แต่คันนี้จบแน่
ใช่ จบ น่าจะจบแล้วล่ะ <laughs> จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วจบแล้วคันนี้จบแล้วจบเลยนะครับ
เจ็ดคนจบแล้วพี่
ใช่อันนี้ก็เครื่องเกียร์ก็รับประกันให้ปี 10,000 โลพี่มดก็เหมือนเดิมมีอะไรก็โทรหาน้องนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณนะพี่ขอบคุณมากๆเลยสรุปว่าวันนี้รับไหม
ค่ะ รับค่ะคันนี้จบแล้วค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเก็บความจำหน่อยครับเป็นรูปที่ 2นะเนี่ยระหว่างเรา2คนเนี่ย
ได้ค่ะ ใช่
ก็สดนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้หมดเรียบร้อยแล้วนะพี่มดเอาไปใช้ได้เลยนะโอเค1
ค่ะ ค่ะ
2ขอบคุณครับพี่มดขอบคุณมากๆเลยมีอะไรโทรหานะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วคราวนี้แวะผ่านไปผ่านมาก็มาอีกนะ
บอกว่าจะเลิกดูไลฟ์พี่บอยแล้ว
อย่าเลย
ไม่ ดูไม่ได้เลยดูปั๊บต้องมาลองดูปั๊บต้องมาลองต้อง
ดูเราต้องมาลองอย่าเลยคราวนี้ดูแล้วก็มาลองได้แต่ไม่ต้องซื้อแล้วพอแล้วมาแวะเที่ยวหากันพี่เพราะพี่มดจะเที่ยวแทบจะทุกเสาร์อาทิตย์เลย
ใช่ อ๋อ ไม่ต้องซื้อแล้ว มาไปหาได้ ใช่
พอหยุดงานปุ๊บก็เสาร์อาทิตย์ก็จะเริ่มเที่ยวเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบว่าดีมากทำงานก็ทำงานพอเสาร์อาทิตย์ก็ไม่อยู่นิ่งเลยครับเที่ยวทุกอาทิตย์
ค่ะ ใช่ พี่บอยบอกว่าไม่ซื้อไม่เป็นไรมาลองได้ทุกคันรถที่นี่ลองได้ทุกคันไม่ถูกใจไม่ต้องเอาไปถ้าใครอยากดูรถนะคะมาร้านพี่บอยได้เลย
ไม่จบ
ร้านเต็นท์อื่นน่ะหนูไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะแต่เต็นท์พี่บอยอ่ะขับได้ทุกคันเลยถ้าพี่ไม่ถูกใจพี่ไม่ต้องเอาไป พี่บอยบอกว่าถ้าชอบถึงค่อยเอาไปถ้าไม่ชอบไม่ต้องเอาไป
ขอบคุณพี่มดนะครับอุตส่าห์รีวิวให้ขอบคุณมากๆเลยครับโอเคก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่มดน่ารักมากคันนี้คันที่2แล้วนะครับกับครอบครัวรถบ้าน
ขอบคุณค่ะ
Market-boyza ของเราคันแรกก็ไปส่งเขาที่ชลบุรีนะตอนนี้มีรถแล้วก็ขับมาแลกเปลี่ยนที่นี่นะครับติดตามดูมาน่าจะ 6-7 เดือนแล้วแหละวันนี้ได้รถที่ถูกใจแล้วแล้วผมคิดว่าคุ้มค่าแก่การรอคอยมากๆนะครับใครอยากได้บ้านดีๆต้องที่นี่นะครับรถบ้าน Market-boyza ขอบพระคุณครับ